อืมไม่รู้ว่าตึงๆรูปแบบเกมนี้มันจะออกมาไงอะเด็ สรุปไอ้ท่าจับนี่ไม่มีใครใช้เลย
ถ้าจับไม่ใช้เพราะแม่งไม่มีคนกันนะดิ
นี่ไงกระหล่ำใช้โชว์เลย
กูเดาว่าถ้าจับน่าจะเป็นแบบกัดไอเออกัดเบรก แต่จริงๆนะไอ้เหี้ย skill skill เนี่ยมึงใช้เป็นกดโจมตีธรรมดาค้างอะกูก็ get แล้ว
นี่กันอยู่ด้วยเหรอวะเนี่ย
กันเนี่ยน่าจะกันได้ทุกอย่างอะเว้นถ้า
ไม่โจมตีธรรมดาค้างมันก็มีของมันนี่ไงอันเนี้ย
แต่มันแม่งไม่เฟี้ยวไง skill มันเฟี้ยวอะ แต่ตัวกระหล่ำนี่แม่งโหนัวนัวดาบมากอะเออ
เออ
ไอตัวนั้นมีนี่ด้วยนะแบบเคาน์เตอร์อะ
เออเคยเคยเห็นเสียงได้ยินเสียงอยู่แต่ไม่รู้กดยังไง
กดลงลง X ไหมลง skill อะ
จริงเหรอ
ลง X เดี๋ยวนี้มึงใช้คำว่า
ลง
X แล้ว
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยใช่ว่ะ เท่จัด
ฉันชอบไอ้น้ำแข็งนี่เลย ไม่มันไม่มี map อื่นนะ
เฮ้ยชอบว่ะ เออโฮมรัน